เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันว่าจะประหยัดน้ำมันได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาเทียบกับน้ำมันแบบหมัดต่อหมัดเลยนะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้เรากำลังเลี้ยงความเร็วนะครับ ถ้าเราไม่ได้เหยียบแบบว่าขับเรื่อยๆ อย่างเงี้ย อัตราการกินจะอยู่ที่ 25.6 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียง โย่สวัสดีครับพวกผมเบลที่ช่องไปดันกันตีอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ Honda นะครับ มาดูรถ Honda ที่เป็นไฮบริดหรือ eHEV นะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วถ้าพูดถึง Honda Hybrid เนี่ยที่เป็นเอามาขายในบ้านเราเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นรถ City Car นะครับ อย่าง City Car วันนี้นะฮะที่ผมจะพามาดูก็คือจะเป็น Honda City eHEV นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันว่าจะประหยัดน้ำมันได้จริงหรือเปล่า ดีขนาดไหน เดี๋ยวเราจะมาเทียบกับน้ำมันแบบหมัดต่อหมัดเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะ วันนี้สนใจรุ่นไหนดีคะ
ครับ จริงๆก็อยากมาดูเจ้าตัวไฮบริดนะฮะ
ค่ะ
เริ่มจากตัว City ก่อนก็ได้ครับ City นี่มีกี่รุ่นกี่แบบนะฮะ
ได้ค่ะ สำหรับ City The Series ของเรานะคะ จะมีจำหน่ายทั้งหมด 3 รุ่นค่ะโดยแบ่งเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ
ครับ
2 รุ่นนะคะ มีให้เลือกทั้งซีดานและก็รุ่น
อ่า
5 ประตูแฮชแบ็กนะคะ
ฮะ
แล้วก็รุ่นถัดมารุ่นที่ 3 ค่ะ คันที่อยู่ข้างหน้าเราค่ะ จะเป็น City เรียกรุ่นว่า
อ่าฮะ
eHEV นะคะ
อ
เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะ
ืม อ
ทำงานืร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า
ม
2 ตัวนะคะ ให้กำลังสูงสุดถึง 109 แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่
โอ้
253 นิวตันเมตร
อันนี้น้องอะไรนะครับ
ค่ะ น้องเมย์ค่ะ
อ๋อน้องเมย์นะครับแล้วมันมีจุดเด่นยังไงบ้างฮะเจ้าตัวนี้ฮะ
ค่ะ สำหรับ Honda ที่เป็นกลุ่มตระกูลไฮบริดทุกรุ่นนะคะเราจะมาพร้อมกับเรียกว่าระบบความปลอดภัย
อืม ครับ
Honda Sensing นะคะ
ครับ
City eHEV ค่ะ ใช้กล้องมุมกว้างด้านหน้านะคะ ตำแหน่งนี้เพื่อตรวจจับทั้งเส้นเลนถนน
อ่า
รถคันข้างหน้า
อ๋อ
คนเดินถนนรวมทั้งจักรยานยนต์
ก็คือแบบอะไรตัดหน้าชะลอให้
นะคะ ใช่ค่ะ เป็นหนึ่งในระบบนั้นนะคะ เน้นความปลอดภัยเพื่อหลีกเลี่ยง หรือว่าให้อุบัติเหตุเบาลงด้วย จะเป็นระบบช่วยเหลือเรานะคะสำหรับ
โอ้
Honda Accord Hybrid แล้วก็ City eHEV ซึ่งระบบการทำงานเทียบเท่ากันเลยค่ะ
ตัวน้ำมันก็มีเหมือนกัน
เฉพาะเครื่องยนต์ Hybrid ค่ะ
ไฮบริดโห คือตัวท็อปยังสู้ไฮบริดไม่ได้เพราะไฮบริดไฮโซกว่านะฮะแล้วความประหยัดของคันนี้ฮะ
แนะนำอย่างนี้เลยนะคะสำหรับอัตราสิ้นเปลืองค่ะของ City eHEV นะคะ
ครับ ครับผม
อยู่ที่ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ สุดยอดไหมคะใช่ค่ะ
ถือว่าประหยัดนะและที่ใส่มอเตอร์ไฟฟ้าไปตั้ง2ตัวเนี่ยอันนี้คือความเจ๋ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ไม่แปลกนะที่จะประหยัดเดี๋ยวไม่เป็นไรจะไปลองดูว่ามันประหยัดจริงไหม
ได้ค่ะ
แล้วแบตเตอรี่มันไปอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ตามมาได้เลยค่ะ
ครับ
สำหรับแบตเตอรี่นะคะไฮบริดของ Honda นะคะ เราจะใช้แบตประเภทลิเธียมไอออนนะคะ ซึ่งจะมีขนาดเล็กน้ำหนักเบา
ครับ
จุไฟได้เต็มประสิทธิภาพ จ่ายไฟได้แรงด้วยนะคะ ซึ่งตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะคะ เราเปิดห้องสัมภาระท้ายนะคะ
นี่ถ้าไฮบริดจะเป็นขอบน้ำเงินอย่างนี้นะฮะ
เป็นเอกลักษณ์ค่ะเห็นโลโก้ค่ะ
ฟืบ
นี่เลย กว้างไหมคะ
อ้าว นึกว่าให้ดูแบตคือให้ดูว่ากว้างไม่ได้นึกว่าเปิดแบตให้ดู
<laughs> ค่ะ เพราะตอนนี้นะคะตำแหน่งการจัดวางของแบตไฮบริดนะคะ เราวางไว้ตำแหน่งใต้เบาะผู้โดยสารแถวหลังนะคะ
ครับ
พื้นที่เก็บของค่ะ มีขนาดใหญ่เหมือนเดิมค่ะ ตอบโจทย์การใช้งานจุดเด่นของ Honda City ทุกรุ่นเลย
ซึ่งต้องบอกว่าส่วนใหญ่รถที่เป็นไฮบริดเนี่ยเขาจะใช้นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ซึ่งมันจะกินเนื้อที่ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
และอายุการใช้งานจะสั้น
ถูกต้องค่ะ
ถ้าเป็นลิเธียมเนี่ยอายุการใช้งานจะยืนยาวกว่าจะชาร์จได้รอบ cycle ได้เยอะกว่าและที่สำคัญคือขนาดจะเล็กและเบากว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็เลยเนี่ยห้องกว้างนี่แทบจะเอาตัวเข้าไปนอนได้เลยนะเนี่ย
<laughs>
ลักพาตัวได้เลย
ได้เลยค่ะแล้วก็เพิ่มความอุ่นใจนะคะ
นะ
ตอนนี้ Honda ค่ะ เรารับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดให้เจ้าของรถถึง 10 ปีเต็ม
10 ปี
ใช่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวพาไปดูตัวน้ำมันหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ
โอ้ไม่กล้าปิดแรงนะ
<laughs> คันข้างหน้าเรานะคะเป็น City เครื่องยนต์ 1,000 เทอร์โบค่ะกำลังแรงมาเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะมากอยู่ที่ 122 แรงม้า
ถ้าเป็นสไตล์ของรถญี่ปุ่นนะฮะรถที่เป็น
ค่ะ
city car เนี่ยตอนนี้เขาก็จะมีแนวโน้มที่จะทำเครื่องให้เล็กลงเอาเทอร์โบมาช่วยเอารีดม้าออกมามากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือตอนนี้เป็น 1.0 แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้มันต่างกับตัวไฮบริดยังไงบ้างฮะ
นอกจากคอนเซปต์เครื่องยนต์เทอร์โบนะคะอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันค่ะที่ยังคงประหยัดอยู่นะคะของ
ครับ ครับ
Honda City Turbo นะคะคันนี้อยู่ที่ 23.8 กิโลเมตรต่อลิตร
เรามาเริ่มปฏิบัติการงัดแงะกันนะครับ นี่นะฮะถ้าดูจากโฉมนะครับภายนอกเนี่ยนี่คือดีไซน์ใหม่นะครับของทาง Honda นะก็คือจะเป็นคิ้วโครเมียมอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นดีไซน์ภายนอกของ Honda นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะฮะอันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวแบบเป็นเส้น เดี๋ยวเรามาดูข้างในเครื่องกันว่าเครื่องจะเป็นยังไงเพราะว่าเวลาเราเปรียบเทียบเนี่ยตัวน้ำมันกับไฮบริดเนี่ยจะได้เห็นความต่างกันอย่างชัดเจนนะครับขอดูหน้าตาหน่อยว่า 1.0 เทอร์โบเนี่ย เครื่องยนต์จะประมาณไหน 1.0 เทอร์โบ ก็ไม่เล็กนะ ดูมันเต็มแต่ก็ยังมีช่องว่างเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะ นี่นะครับไฟท้ายนะฮะจะเห็นว่าเป็นเส้นแล้วก็เป็นบ่าลงมา กล้องมองหลังอยู่นี่นะครับ เปิดท้ายนะฮะว่ามีอะไรกินบ้าง เมื่อกี้นะฮะเราดูตัวไฮบริดก็จะเห็นว่าไฮบริดเนี่ยด้านหลังนี่กว้างนะนี่ตัวธรรมดาไม่ใช่ไฮบริดนี่พอๆกันเลยนะคือแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยมันทำให้พื้นที่มันโอ้โหกว้างขวางขึ้นจริงๆนะฮะ นี่อันนี้จะเป็นตัว City Hatchback นะฮะ เป็นเครื่อง 1.0 Turbo เหมือนกัน กระจังหน้าจะต่างกันนิดหนึ่งนะอันนี้กระจังหน้าจะดูแบบรังผึ้งดูสปอร์ตขึ้นหน่อย เดี๋ยวเราไปดูท้ายกันฮะ ทีเด็ดมันอยู่ฝั่งท้าย ท้ายนี่จะดูแบบเป็น 5 ประตูนะ ดูคล้ายๆพวก station wagon แต่ว่าท้ายมันจะสั้นกว่านะครับ นะฮะดูสปอร์ต เปิดข้างหลังดูนะฮะฟ้าบ นี่ สไตล์แฮชแบ็กก็จะเน้นการพับเบาะอย่างที่บอกนะครับ นี่พับเบาะลงไป ฟ้าบ เวลาซื้อธงซื้อท่อเสียบแม่งเข้าไป แต่ด้านหลังก็จะนั่งไม่ค่อยสบายนะ เพราะว่ามันสปอร์ตเนี่ยด้านหลังมันจะเตี้ยกว่า เดี๋ยวเราจะไปลองนั่งด้านหลังให้ดูนะครับ ขึ้นปุ๊บนี่รู้สึกแบบ นิดนึงนะฮะ มันจะลู่ลงมา ด้านหลังเนี่ยมันจะลู่สปอร์ตลงมา เดี๋ยวเรามาดูโฉมไฟหน้าดีไซน์ของเจ้าตัวไฮบริดนะฮะที่เห็นความแตกต่างเลย คือโคมไฟจะเป็นแนว LED นะครับ ดูแล้วล้ำนะ แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นเหมือนเจ้าตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะฮะจะดูสปอร์ต เดี๋ยวลองไปเปิดไฟให้ดูนะ จะได้เห็นชัดๆ ตัวไฟตัดหมอกนะครับ จะเป็นดีไซน์อย่างนี้นะฮะ เป็นช่องดูสปอร์ตนะครับ มันจะไม่ได้เป็นพลาสติกทั้งอันนะ มันจะดูเป็นงามๆมา แล้วก็ตรงช่องลมด้านล่างนะครับ นี่ จะเป็นเหมือน Kevlar นะฮะ สำหรับด้านท้ายนะ ไฟท้ายเนี่ยก็ดีไซน์ถือว่าก็เหมือนกับตัวน้ำมันเลยปกตินะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันเลยดีกว่า เมื่อเราเปิดมานะครับ เราจะเห็นเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ด้วยกันนะฮะสำหรับไฮบริดนะฮะ นี่ไงฮะ มันจะเต็มห้องเครื่องไปหมดเลย อย่างเมื่อกี้เราบอกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยจะอยู่ที่ที่นั่งด้านหลังแถว 2 เอามาต่อชุดกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งทำหน้าที่ปั่นไฟเข้าตัวแบตเตอรี่ อีกตัวหนึ่งเอามาช่วยในการขับเคลื่อนนะ จะได้กินไฟน้อยลงเนาะ ชุดสายส้มๆนี่ก็คือ high voltage นะฮะ หรือไฟฟ้าแรงสูงนะครับ นี่เขาจะบอกว่าคำเตือนห้ามจับและถอดประกอบไม่งั้นคุณจะเป็นหมัน ก็คือไฟฟ้าดูดนะครับ เครื่องยนต์อยู่ตรงนี้ชุดไฟฟ้าจะอยู่ด้านข้างทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยในการขับเคลื่อนนะฮะ ตั้งแต่ออกตัวจนถึงความเร็วประมาณ 60 แล้วก็จะตัดเข้าเครื่องยนต์ แล้วก็จะช่วยตอนที่เราต้องการกำลังก็จะเบิ้ลทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ทำงานพร้อมกันก็จะแรงขึ้น ถึงเวลาเราลองนะฮะเดี๋ยวเราจะลองตัวรถน้ำมันก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงไป อันนี้เราไปทดสอบไหนดีฮะ
ถนนกาญจนาภิเษกเลยค่ะ
ยิงยาวไปถึง หัวหินเลยไหม
ได้ไหมคะ ได้ค่ะ
โอเค
<laughs>
<laughs> น้องบอกมึงไม่เกรงใจกูเลยนะ อ๋อก็คือเทอร์โบมันจะเปิดตอนประมาณ 2,000 รอบ
ค่ะ
เนี่ยมันจะแบบเดี๋ยวพอ 2,000 รอบ ฮึบมันจะฮึบขึ้นมาเลย พอตอนช่วงยังไม่ถึง 2,000 รอบเราจะรู้สึกอืดๆนิดนึง แต่พอเทอร์โบมาปุ๊บนี่พุ่งเลยนะฮะ แล้วไอ้ตัว Paddle Shift นี่คือต้องอยู่โหมด S ก่อนไหม
ระบบ Paddle Shift เป็นการเปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัยนะคะ สามารถใช้ควบคู่ได้ทั้งตำแหน่งเกียร์ D ที่เราขับอยู่นะคะ หรือเกียร์ S เกียร์สปอร์ตนะคะ ด้านขวาของ Paddle Shift จะเป็นการเพิ่มใช่บวกค่ะ
บวกเพิ่ม
แล้วก็ซ้ายจะเป็นลบหรือว่าลดค่ะ
โอเคแล้วอันนี้มันมีฟีเจอร์อะไรเด่นๆไหม
ค่ะ คันที่เราลองขับอยู่นะคะ จะเป็นรุ่นท็อปสุดค่ะ เรียกว่ารุ่น RS นะคะจะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันด้วยบนพวงมาลัยเรียกว่าระบบ
ครับ
Cruise Control ค่ะ ล็อกความเร็วอัตโนมัติที่พวงมาลัยความเร็วที่ล็อกได้
อ๋อตรงนี้
40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเลยค่ะ ใช่ สบายเลยค่ะ ทีนี้ไม่ต้องคอยเหยียบคันเร่งเองค่ะ
แล้วนี้อันนี้มัน Adaptive ด้วยไหม
Adaptive จะมีมาในรุ่น Hybrid
อ๋อ
อีกรุ่นหนึ่งค่ะ แปรผันให้ตามรถคันข้างหน้า
ตอนนี้ค่าการกินน้ำมันเชื้อเพลิงจะอยู่ที่ 11.9 กิโลเมตรต่อลิตรอันนี้คือ AVG นะ Average มันมีแบบ real time ไหม
มีค่ะ สัญลักษณ์ที่เป็นขีดด้านซ้ายค่ะ
ครับอ๋อ
ขีดแสดงผลล่างขึ้นบนนะคะยิ่งขีดเยอะแสดงว่าประหยัดไม่ค่ะประหยัดค่ะ
จากล่างขึ้นบน ยิ่งเยอะยิ่งกิน อ๋อยิ่งเยอะยิ่งเยอะยิ่งอ๋อยิ่งประหยัดอ๋อกิโลเมตรก็คือระยะทางต่อลิตร
ใช่ค่ะ ใช่ในขณะที่เรา
ยิ่งระยะทางยิ่งเยอะยิ่งประหยัดแต่ถ้าเหยียบพุ่งๆเนี้ยมันจะยิ่งลด
ขับเลย ใช่ถูกต้องค่ะ รอบนิ่งๆ ขีดจะเยอะมากค่ะ
โอเค
แต่จริงๆรถติดลักษณะนี้นะคะ แนะนำให้เปิดอีกโหมดหนึ่งควบคู่กันด้วยก็คือ Econ Mode ค่ะ
Econ Mode
ใช่ค่ะ
อันนี้มันไม่ auto แล้วเหรอ Econ Mode
คำว่า ECO คือไฟที่แสดงพฤติกรรมเราแต่ส่วน Econ Mode เป็นโหมดที่เข้ามาช่วยควบคุมเครื่องยนต์
อ่า ควบคุมอะไรบ้าง
ระบบเกียร์ ลิ้นปีกผีเสื้อและระบบแอร์ค่ะ ให้ทำงานในระดับเหมาะสม
อ่า
ซึ่งจะ ได้เรื่องของการประหยัดน้ำมันขึ้นอีกประมาณ 10% จากเดิมอย่างรถเยอะๆแบบนี้นะคะ
อ่า
เปิดใช้งานได้เลยค่ะ
อืม
เปิดได้ทั้งวัน
อ๋อนี่คืออยู่ ECO แล้วเกิน30กิโลเมตรต่อลิตรถูกไหมถ้ามันเต็มเงี้ย
ค่ะเป็นสัญลักษณ์ที่วัดอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันให้อะค่ะ ในขณะนี้เลยค่ะ ที่เราเหยียบแป้นคันเร่งอยู่อะค่ะ ว่าใช้น้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตร
คือถ้าเหยียบแล้วยกขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันจะประหยัดเลยนะ
ใช่
30กิโลเมตรต่อลิตร
ใช่
แต่ถ้าเป็นแบบจังหวะเร่งเนี่ย 15 10 20
ลดลงมานิดนึงค่ะ
เนี่ยพอจังหวะเร่งๆเนี่ยกินเยอะแต่พอจังหวะแบบความเร็วมันได้แล้วเนี่ย มันถึงจะเข้า Eco Mode คันนี้เนี่ยค่าซ่อมบำรุง 100,000 โลแรกเป็นยังไงบ้างครับ
อยากจะบอกว่าเบามากๆเลยค่ะ
เบานี่คือกระเป๋าพี่
ไม่ใช่ ค่าใช้จ่ายบำรุงรักษานะคะสำหรับเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะโดยเฉลี่ยแล้ว 100,000 กิโลเมตรเนี่ยอยู่ประมาณ 17,000 บาท
17,000 บาท
ใช่ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รวมพวกเรื่องของน้ำมันเครื่องนะคะ ซึ่งสำหรับเครื่องยนต์เทอร์โบอะค่ะ ก็จะมีรอบการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ทุกกิโลฮะ
เขาจะมีการแสดงแจ้งผลนะคะ บนสัญลักษณ์ให้ผู้ขับขี่เจ้าของรถทราบเลย
แล้วตอนนี้มันมีฟรีค่าลงค่าแรงมีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมครับสำหรับเจ้าตัวนี้
City Turbo นะคะลูกค้าที่ออกรถจะได้ฟรีค่าแรงในการเข้าเช็คระยะ
ครับ
2 ครั้งค่ะ ครั้งแรกที่ 6 เดือนหรือ 10,000 โล และครั้งที่ 2 ที่ 12 เดือนหรือ 20,000 โล เรื่องที่ 1 ค่ะ แล้วก็เรื่องที่ 2 ฟรีค่าแรงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีก 2 ครั้ง คือครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 เช่นเดียวกันค่ะ
ตัวท็อปนี่อันนี้อยู่ราคาเท่าไหร่นะครับ
739,000 ค่ะ รุ่น RS ค่ะ
อ๋อ
รุ่นท็อป
รุ่น RS รุ่นท็อปนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่ออกรถที่เป็นรุ่นท็อปนะคะของ City ทั้งซีดานแล้วก็รุ่นแฮชแบ็ก5ประตูอะค่ะ จะมีการติดตั้งเรียกว่าระบบ Honda Connect อะค่ะ เป็นการเชื่อมต่อระหว่างรถกับเจ้าของรถแสดงผลบนแอปพลิเคชันบนมือถือ เราสามารถเช็คตำแหน่งรถยนต์ สั่งสตาร์ทรถ สั่งปลดล็อก หรือว่าล็อกรถได้ผ่านมือถือ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ ติดตั้งมาเรียบร้อยในรุ่น RS ค่ะ
นี่นะฮะน่าสนใจมากนะสำหรับเจ้าตัว น้ำมันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวไฮบริดว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองเจ้าตัวไฮบริดกันครับมา ฟึบ นี่ออกได้เลยนะเป็นเบรกมือไฟฟ้านี่มันดีอย่างนี้ ตัดให้เลย
นี่จะมี lane watch ด้วยนะคะ
อ๋อมี lane watch ด้วย
ใช่ lane watch
อ๋อมันจะดูด้านข้างเวลาเปิดไฟเลี้ยว
ทำงาน เวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่ะ
อ๋อกล้องจะอยู่ตรงนี้
ค่ะ
อันนี้เราอยู่โหมดไฟฟ้านี่เงียบแล้วนี่
ใช่ค่ะ เป็น
นี่
ของระบบไฮบริดเราจะมีการขับขี่ทั้งหมด 3 โหมดนะคะ โหมดแรกก็คือ EV Mode ค่ะ เป็นการขับขี่ด้วยพลังงานจากมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆเลย จะเริ่มตั้งแต่เราสตาร์ทรถหรือว่าออกตัวขับขี่ในเมืองทั่วไป
อืม อ่า
นะคะ แล้วก็โหมดที่ 2 เป็นโหมดไฮบริด
อืม
Hybrid Mode คือเป็นการทำงานร่วมกันเลยดีกว่า ระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าเวลาขึ้นทางชันหรือว่าเร่งแซงค่ะ
อ่า อ่าอ่า ก็คือเอาม้าสูงสุดออกมาทั้งเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าคู่กัน
ไฮบริด ใช่ รีดกำลังมาเลย แล้วก็สุดท้ายก็คือ Engine Mode
อ่า
ใช้เครื่องยนต์
อย่างเดียว
ทำงานอย่างเดียวค่ะ
อืม
ขับขี่ด้วยความเร็วสูงคงที่นะคะ จะได้เรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยเพราะรอบเริ่มนิ่งแล้วค่ะโดยที่ทั้ง 3 โหมดเนี่ยค่ะก็จะปรับทำงานให้เราเอง อัตโนมัติตามความเหมาะสมเวลาเราขับ
นี่
ช่วงที่เราถอนเท้าออกจากแป้นคันเร่งลองสังเกตนะคะ จะมีการชาร์จไฟเก็บเข้าไปในก้อนแบตเตอรี่ด้วย
ก็คือ regenerative กลับไป
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวบอกฝั่งโหมดการทำงานโหมดไฮบริดเนาะถ้าสีฟ้านี่คือมอเตอร์ drive นะครับ เราจ่ายไฟให้มอเตอร์ขับเคลื่อน อันนี้ความเร็วอยู่ที่ 60 นะฮะเดี๋ยวผมจะลองเร่งดูว่าความเร็วเท่าไหร่ที่เครื่องยนต์มาทำงาน แต่พอมอเตอร์ทำงานเนี่ยรู้เลยว่า รถแม่งเงียบมาก เนี่ยถ้ากระทืบเนี่ยเข้าไปเนี่ยก็คือไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ทำงานพร้อมกัน อ๋อนี่ไงความเร็วเกิน 60 เนี่ย เครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าจะทำงานร่วมกัน แต่ถ้าความเร็วต่ำก็คือมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานอย่างเดียว อ๋อ 70 เนี่ย 70 ยังได้อยู่ไฮบริดทำงานอันเดียว 70 เดี๋ยวจะลองดิลองเหยียบเพิ่มขึ้นมา ประมาณ 70 เกิด 80 เนี่ย ที่มอเตอร์ไฟฟ้ายังทำงาน ตอนนี้ทำงานคู่กันแล้ว ถ้าเกิดประมาณสัก 7 ถึง 80 เนี่ย มอเตอร์ไฟฟ้าพาไปได้แค่ประมาณสัก 70 กว่าๆเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าอัตราการกินน้ำมันตอนนี้เฉลี่ย 20.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ อันนี้ที่เราวิ่งอยู่ อันนี้ 22 มันคำนวณถึงค่าปัจจุบันเนาะ
ใช่ค่ะ คำนวณจากทริปอะค่ะว่าเราขับมา
เท่าไหร่
ทั้งหมดกี่กิโล แล้วทริปนั้นใช้น้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตรคำนวณให้
นี่ฮะ ตอนนี้เรากำลังเลี้ยงความเร็วนะครับ ถ้าเราไม่ได้เหยียบแบบว่าขับเรื่อยๆ อย่างเงี้ย เอื่อยๆ ให้มอเตอร์ไฟฟ้ามาค่อยๆไต่ความเร็วไปเนี่ย อัตราการกินจะอยู่ที่ 25.6 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียง แต่ในความเป็นจริงเราไม่ได้น่าจะถึงขนาดนั้นอะเราไม่น่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้ตลอด เพราะเมื่อกี้เราขับแบบเหยียบเร่งมา มันจะได้ประมาณ 22 กิโลเมตรต่อลิตร 22 23 ส่วนรถน้ำมันเมื่อกี้ที่ลองมาเนี่ยเราเฉลี่ยที่พี่ลองเหยียบดูพี่ดูแล้วประมาณ 15 16 กิโลเมตรต่อลิตร เพราะว่าด้วยมันเป็นเครื่อง 1.0 เนี่ยไอ้ช่วงแรกมันจะกินน้ำมันตอนเทอร์โบมันยังไม่เปิดอะตอนจังหวะแซงเนาะอันนี้เราพูดถึงเฉลี่ยแบบใช้งานแบบ
ใช้งานจริง
นิสัยจริงๆมันไม่ใช่ค่าแบบในอุดมคตินะฮะ
ๆค่ะ
พี่ถามหน่อยครับไอ้เจ้าตัวไฮบริดคันนี้เนี่ยถ้าซ่อมบำรุง 100,000 โลแรกเนี่ยแพงไหมอยู่ที่เท่าไหร่
สำหรับลูกค้าที่ออกรถไฮบริดนะคะ ทุกท่านเลยเจ้าของรถจะได้รับเรื่องของโปรโมชั่นฟรีค่าแรง
ฟรีค่าแรง
ในการเข้าเช็คระยะค่ะ ตลอด 5 ปีหรือว่า 100,000 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งการบำรุงรักษายกตัวอย่างเช่น พวกน้ำมันเครื่องค่าอะไหล่เพิ่มเติมอื่นๆเนาะตลอด 100,000 โลเนี่ยค่ะ ประหยัดมากๆ อยู่ประมาณ 19,000 บาท
19,000 บาท
แสนโลนะคะค่ะ
โอ้แพงกว่ารถน้ำมันแค่ 2,000 เองนะ
ใช่ค่ะ
โอ
แถมฟรี้ค่าแรง 5 ปีแสนโลด้วยนะคะแล้วก็การรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด
อ๋อ
10 ปี ขยายการรับประกันตัวรถเพิ่มเติมจากมาตรฐาน 3 ปีแสนโล ขยายรวมเป็น 5 ปี 140,000 โล เรียกว่าโปรแกรม Honda Ultimate Care ฟรีด้วยค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ก็สำหรับการไปทดสอบเจ้าตัว Honda City นะฮะ ตัวที่เป็นน้ำมัน 1.0 เทอร์โบ ก็จะเห็นว่าอัตราการกินน้ำมันการออกตัวช่วงแรกก็จะอืดเนาะจนกว่าเทอร์โบรอบมันจะเปิดนะครับ ก็กินเฉลี่ยอยู่ที่ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่ถ้าเป็นไฮบริดนะฮะ ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ก็ถือว่าให้กำลังเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ เหยียบแล้วพุ่งนะครับ แล้วก็การกินน้ำมันเองเนี่ยจะอยู่ที่ 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เฉลี่ยแล้ว แล้วก็ค่าซ่อมบำรุงเนี่ยก็ถือว่าต่างกันแค่ 2,000 น่ะ ก็ได้เทคโนโลยีเนี่ยแล้วก็ได้ออปชั่นขนาดนี้ผมถือว่าตัวไฮบริดรู้แล้ว ก็ถือว่าคุ้มกว่านะ ด้วยราคาที่ต่างกันประมาณ100,000เนาะก็ถือว่าได้ตัวท็อปยิ่งกว่าท็อปอีก แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับเจ้าตัว Honda eHEV ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางโชว์รูมธนบุรี Honda Car นะครับ ถ้าใครสนใจก็มาติดต่อเซลล์ชื่อน้องเมย์ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าคิดจะซื้อรถยี่ห้อไหนรุ่นอะไร อย่ารีบตัดสินใจ สอบถามหาดีลที่ดีที่สุดจากโชว์รูมทั่วประเทศได้ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ได้ที่ Line @cardealguarantee นะครับ อย่าทำให้การเสียเวลามาทำให้เราเสียโอกาสนะครับ แอดมาด้านล่างตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วย ก็เดี๋ยวไว้จะเจอรุ่นไหนเจ๋งๆผมจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ